สวัสดีครับผม จ่าเมต Channel นะครับ จ่าเมต P Engine Oil Service นะครับ TikTok ครับ อ่า YouTube ก็จะเป็นจ่าเมต Channel ครับ วันนี้ก็จะมา รับจ็อบครับ รับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องครับ วันนี้ก็จะเป็น Toyota Vios นะครับ ครบวงรอบอ่า ครบวงรอบปี ก็ เกรดน้ำมันเครื่องที่ใช้ก็หนึ่งหมื่นกิโล รถวิ่งไม่ถึงหนึ่งหมื่นกิโลครับ ก็ส่วนมากจอดครับ ก็ วงรอบปีแล้ว ก็ได้อายุ ของน้ำมันเครื่องแล้ว ครบหนึ่งปีแล้ว ก็วันนี้ก็จะดำเนินการเปลี่ยน รอบต่อไปแล้วก็เป่าทำความ สะอาดกรองอากาศนะครับกรองอากาศ แล้วก็รอบนี้ก็จะเป็น ของ บางจากนะครับ Fulio Fulio Fully Synthetic นะครับ ก็จะเป็น เอส เอ อี ห้า ดับเบิลยู สามสิบ New Standard อ่า เอ พี ไอ เอส พี ของเครื่องเบนซินนะครับ ณ ปัจจุบันนี้นะครับ น้ำมันเครื่องตัวนี้ก็จะรองรับทั้ง น้ำมันแก๊สโซฮอล์ อี แปดห้า เอ็น จี วี แล้วก็ แอล พี จี นะครับ ใช้น้ำมันเครื่องดีก็มีชัยไปกว่าครึ่งนะครับ อย่ามองกันที่ราคาครับ ให้มองกันที่คุณภาพตรงนี้นะครับ มาตรฐานตรงนี้นะครับ แล้วก็ อยู่ที่ว่าเราจะเลือกเอา เกรดกึ่งสังเคราะห์หรือว่าสังเคราะห์ ถ้าสังเคราะห์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็จะเป็น fully synthetic นะครับ ส่วนมาก คนจะมองข้ามนะครับ บางจากเนี่ยเขา พัฒนาครับ ก็ส่วนผสมของน้ำมันเครื่องของแต่ละยี่ห้อมัน แต่ละค่ายเขาก็จะมี สูตรใครสูตรมันอยู่นะครับ ก็เหมือน น้ำมัน เบนซิน หรือว่าแก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่งเก้าห้าครับ อี ยี่สิบ อี แปดห้า ครับ นี่ก็จะเป็นเครื่องมือของจ่าเมธที่ลงทุนไปครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับ ประแจบล็อก นี้ที่ใช้ก็ขันกรองขันกรองน้ำมันเครื่องครับ ก็จะเป็นตัวนี้ รอบที่แล้วใช้กรองของซากุระครับ made in เกาหลี เอ่อ made in อินโดครับ อ่า แล้วก็จะเป็น อ่า อ่า ประแจก๊อกแก๊ก อันนี้ใช้ของ Total ครับ Total นี่ก็รอน้ำมันเครื่องหยดอยู่ครับ หยดให้หมด หยดให้หมดแล้วก็จะเอาลมเป่านิดนึงนะครับ เพื่อให้น้ำมันเก่าที่มันตกค้างอยู่ แต่ว่าก็ถือว่าโอเคครับ ไม่ดำครับ ใสกิ๊ก พอรถคันนี้ยังวิ่งไม่ถึงแสนกิโลเลยครับ อยู่ที่ รอบนี้น่าจะอยู่ที่ หกหมื่นกว่า รอบต่อไปก็น่าจะเป็นเจ็ดหมื่นกว่า ครับ รอบที่แล้วก็จอดนานไปหน่อย หนูกัดสายไฟครับ ที่ปัดน้ำฝนไม่ทำงาน ก็เลยเอาไป ดำเนินการแก้ไขให้แล้ว เอาไปเข้าศูนย์ที่อุดรโตต้าอุดรมาครับ ก็ให้ช่างเขาเชื่อมสายไฟให้ แล้วก็ เปลี่ยนยางปัดน้ำฝนเพราะของเดิมมันแข็งแล้ว พอเปลี่ยนใหม่มานิ่ม ของเดิมแท้ศูนย์ก็จะนิ่มครับ ปัดแล้วก็จะไม่มีเสียงดังแล้วก็จะเรียบ แล้วก็ จะมี เนี่ยครับ กรองแอร์ที่อยู่ตรงนี้ กรองแอร์ที่อยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยเราก็จะเอาออกมาเป่าทำความสะอาด นะครับกรองแอร์ก็อยู่อย่างนี้ เดี๋ยวเราก็จะออกมาเป่าทำความสะอาด แล้วก็จะเป่าลมในช่องแอร์อันนี้ก็จะเป็นฉี่หนูนะครับฉี่หนู พอรถคันนี้จอดแล้วก็ รอบๆบ้านนั้น เป็นป่ารกเป็นสวนครับหนูมาเยอะ พอรถไม่ค่อยได้ขยับหนูมันก็มายึดเป็นที่นอนนะครับอันนี้ก็ช่องโบแอร์ครับ ลมโบแอร์เดี๋ยวก็จะเป่าทำความสะอาดครับก็มีประมาณนี้ครับ ดูแลดีก็มีใช้ไปกว่าครึ่งครับไม่ต้องมาเสียตังค์บ่อยๆนี่ก็รถจ่าเมธครับ ลูกชาย ล่าสุดนี้ก็เพิ่งไปเปลี่ยนยางมา ได้สไตล์แบบลุยๆหน่อย Falken Wildpeak เอ ที สาม ดับเบิลยู เอ สองห้าหกสิบ อาร์ สิบแปด ก็สี่เส้นก็ หมดไปหมื่นหก นะครับก็รอน้ำมันเครื่องเก่ามันหยดให้มันหมด อ่ามันหยดให้มันหมด แล้วก็ ดูสีน้ำมันเครื่องนะ น่าจะหมดแล้วไม่มีหยดแล้ว ไม่มีหยดแล้ว สีน้ำมันเครื่อง เมื่อกี้ออกมายังเป็นสี สีกาแฟสีกาแฟดำอยู่เลยครับ พอมาโดนอากาศก็ ปรับสภาพเปลี่ยนสภาพเป็นสีดำแล้วครับ ก็จะดำแล้ว ก็จะดำแล้ว สีก็จะดำละประมาณนี้ นี่ครับ แต่ก็ไม่ถือว่าดำมากเพราะรถมันวิ่งไม่ถึงหมื่นกิโลมันวิ่งอยู่ประมาณ ไม่ถึง สามพัน กิโลแล้วก็อายุมันครบหนึ่งปี คือครบวงรอบหนึ่งปี รอบที่แล้วก็เปลี่ยนพฤษภารอบนี้ก็มาเปลี่ยนพฤษภา ก็ประมาณนี้ นี่ก็จะนู่นครับปั๊มลม ปั๊มลมก็ อาศัยว่าใช้ระยะยาว อันนี้ก็คูโบต้าก็ service เองวงรอบใหญ่ไปละ เปลี่ยนน้ำมันไฮดรอลิกอันนี้ก็ใช้เป็นของดีๆไปเลย พูม่า มาตรฐานพูม่าเลยครับ มาตรฐานนะ สอง เอช พี สอง เอช พี Puma Air Compressor Magnetic Magnetic Switch Magnetic Switch เป็นของ Hitachi อ่าเป็นของ Hitachi อ่ามอเตอร์เป็นของ Puma เอง แล้วก็ ตัวตัดลมก็เป็นของ Sunny นี่ครับโมเดล โมเดลก็จะเป็น P พี สองสอง ผลิตเมื่อปี หกห้า ครับ ก็จะเป็น ถัง Passion หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ลิตร สอง เอช พี ครับ เนี่ยครับ อาศัยว่า ตัดสินใจกัดฟันซื้อ ซื้อ ก็ถือว่าซื้อว่าถูกครับ ไม่เกิน สามหมื่น ทุกอย่างมันต้องมีการลงทุน เพื่อใช้ในการทำงานมันจะได้สะดวก แต่ก็ถือว่าวันนี้อากาศไม่ร้อน ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ไม่ร้อน ไม่ต้องเอาพัดลมมาเป่า ก็จะประมาณนี้ครับ มันเครื่องก็ ตัวนี้มัน หมื่นโลอยู่ครับ เกรดหมื่นโลอยู่แล้วครับ กรองก็เป็นของแท้โตโยต้าเลยครับ ตรงวงตรงเบอร์แล้วครับ วาย แซด แซด อี หนึ่ง ครับ โตโยต้า Made in Made in Thailand by Denso Denso เป็นคนผลิตครับ ก็จะมีประมาณนี้ฝากไว้ติดตามกันในคลิปเรียวหรือว่าช่อง YouTube ของจ่าเมธ Channel ด้วยนะครับ แล้วก็จะเป็นอ่าใน ช่องโปรไฟล์ TikTok ของอ่า เมตตา P Engine Oil Service ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ